แปด มื้อนี้ FC ขอมาให้กิน
มาม่าเผ็ด
บักมาม่าเผ็ดนี่ กินให้เพิ่นเบิ่งก่อนแล้วว่าให้กินมาม่าเผ็ดให้เบิ่งแหน่ท่านโอนเงินไปกินมาม่าเผ็ด
น่ารักเนาะ
มาม่าก็ห่อละแพงโพดห่อละ500พุ่นเนาะ
เออมาม่าห่อละ500ค่ะ
นี่แม่นให้แพงคักเนาะเอาบ่เป็นหยังซื้อห่อละ10บาท20บาทนี่ละ <laughs> แล้วว่าของมันม่วนตลกกันเด้อ <laughs> กูอายเจ้าของ <laughs> นี่เรื่องมาม่ารสนี่แล้วว่าให้ซื้อกินรสนี่นะรับเดี๋ยวได้กินฮอทดอกกัน
กินฮอทดอกจังไดให้ดูแพง กินยังไงให้ดูแพง โอ๊ย อะอะ เผ็ดบ่ บู๊คิดตีแล้วจ้ะหนู
ใช่เจ้ากู เผ็ดอีหลี บ่สะใจ อ๋อ อยากนำแต่แล้วเพิ่นอยากนำแต่แล้วซุเบิ่งก็ได้
กินบ่ เอ้ย อื้อหือ
เจ๊อยากตายอ้าว
ดูดซิวเซียนทำยังไง
มาเด้อค่ะเด้อร้านเก๋เด้อเก๋ซาลอนเด้อเขาจะเปิดร้านใหม่เด้เขาจะเปิดร้านเสริมสวยเก๋ ตัดขนหมอยซอยขนตูดดูดสิวเซียนกินแต่ถาวรนี่เวอร์ชันใหม่เด้อครับ มาตัดมาเฮ็ดกันได้เด้อเขียนแต่ถาวรเด้อมา มึงกันนะ
เขียนแตดถาวรวอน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 
เฮ็ด
วอนฟ้า
ฮะ เฮ็ดปะครับ คุณตะกล้องซ้ายกล้องขวากู
ดาราดังเนาะ
ขนาดคนติดตามแค่นั้นกูว่าพี่รถวอวอมันจับกูความ
ก็ติดตามหลักพันมี FC มาแล้วค่ะ มี FC มาขอถ่ายคลิปน้ำ <laughs> น้องชื่ออะไร ชื่อไอค่ะ น้องไอค่ะ หลานชาย
เบาหวานขึ้นเลยเนี่ย
ไปกินน้ำไอก่อนแล้ว บ่อยาก เขาบ่อยากค่ะ โจยิ้มให้มันสมชื่อนะโจยิ้มนะ เอียโจน้ำลายอี
ก็สร้างโต๊ะกูกินผู้เดียวไหม กูผู้เดียวไม่กินน้ำกูเด้อน้ำลายกูแตกเล่นเพชรปันเนี่ย
อืม
มึงกันนะเขาบอกว่ากินมันสะใจกันนะ
กินแต่แรกคนกินแต่แรกคือบ่โกนนะคะหนู หนาไปแต่งอยู่ร้านไหนมาคะ ร้านเกตสยอง ร้านโจสยอง แต่งหน้าเองค่ะพี่น้อง มันหนามันโหนกมากเลย พูดนะ
ปั๊บปั๊บ
พ่อนั่งไหน
อ๋อ กูเพชร
<laughs>
เพชรอีหลีเนาะนี่เพชร
อันมาม่าอหย่าง มาม่าซองละ500ค่ะเนี่ย
ชื่อว่าอยู่จ้า
กินแล้วต้องบอกญี่ปุ่น
จุบริ
ชิกะฉุกชิกะฉุก ชิกะฉุกชิกะชัก
เขาโอนมาให้ซองละ500แต่กูซื้อซองละ40เป็นยังซองละ10 บาทตัวนี้
<laughs>
เป็นป้าซื้อมาม่า 500เนาะ
ขอบคุณพี่ FC นะคะ อือหือคุณขอมาเราจัดให้
โอ้
<laughs> คาโกเมาเหล่าขาวบ่มึง
โอ้ย
<laughs>
นี่ นะ โอ้ปักพริกไหม ปาด โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยจะคุยกูเนาะ แล้วจีแสบหำ
โอ้ย โอ้คุณคิดแต่แรกไหมลุงลังเลย อีปากคือเป็นตะขี้เดียดแท้ ยืมปากนะเปียง
เป็นยังอ่ะ
ว่าจะดูดซ่วม
เผ็ดบักคัก
อุ้ยมันเห็นหัวนมเธอบ้างหันน่ะ
โอ้ บ่ปานกูมีนมนะ โอ้
ไม่อย่างเพชรมากๆคือเมาหลอกเขา
ลมก็มาโพดลมก็ได้เนาะ ตัวน่ะลม แล้วก็ปล่อยฝน
ลมแห้งค่ะอยู่นี่ เอาลอยกินน้ำ
เผ็ดอ้าว เผ็ดคักเผ็ดไงเด้อ
อ้อ อ้อ บักห่านี่เฮ็ดเสียงคือจั่งสีกันเลย
โอ้ย กูเผ็ด เพื่อเงิน1,000กูกินข้าวกินแน่ได้
เอา ไป ถอนมันลกมันมึงได้บ่มือละพันน่ะ คนกินเผ็ดเอาแป๊บนึง โอ้ย
เฮ้เฮ้ เฮ้ไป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 
ไปไหน
ป้ากินที่ไปออกจำเนียพ่อเปียงเปียง
ไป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 ฮิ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  ฮิอาฮิอา ตายบ่มึงยังกินเผ็ดบ่ได้ ขอบคุณ FC ที่อยากให้เห็นเฮาให้เฮ็ดคลิปแบบกินเผ็ดเนาะเพราะว่าโจมันค่อยกินเผ็ดบ่ค่อยได้มันสแต็กเราหลายเราลิ้นมันบางค่ะบ่แม่นว่า อีเหี้ยจุทุเรศ
แซ่บ เผ็ด เผ็ด
โคตรพ่อโคตรแม่เผ็ด มึงดูมันกินเกือบหมดแล้วพี่น้อง3ห่อจากสิบอก
โอ้ย เดี๋ยว ไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตไปโรงพยาบาลก่อนนะครับบาทเนี่ย เขาอยากให้กินอิหยังกะคอมเมนต์มาโลด
คอมเมนต์มานะคะ
ให้กินอิหยังก็ได้
คอมเมนต์มาอยากเฮ็ดคอนเทนต์แบบใดค่ะเฮาพยายามเฮ็ดทุกคลิปเพื่อสิให้ถูกใจคนเมืองค่ะ
ได้เบิดมาปล่อยมาด่าได้เบิดน่ะ
เฮา พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดได้เบิดละค่ะอีหยังคือความสุขของพวกคนเนาะ
เวอร์ชันได้ก็ได้
ผู้ใดอยากเห็นมันใส่กางเกงในแลน10 กิโลให้กดติดตามไว้เด้อค่ะทุกคนให้คนติดตามฮอดหมื่นมนุษย์ให้สามีใส่ แต่กางเกงในแลน10 กิโลค่ะ
ที่นี่เว่าเองเอ่ยเองเบิ
เอามึงก็ต้องทำเพื่อทุกคน
ด ที่เรียวละแลมหลวง
เพื่อคนดูสแต็กไปมึงอย่าพูดเรื่องอื่น
ขอไปทำอยู่สักวัน เอากาบ้านน้ำดอก ตอนนี้คือกินมาได้แล้วสองห่อนี่ก็ได้ ไป ปิดคลิปปิด ปิด
กูบ่ปิด
กูปิด
กูบ่กด
กูให้กด
กูบ่กด
กูไปเอง
<laughs> บายบายหน่อยบายบายท่านผู้ชมจุ๊บมาจุ๊บใกล้ๆด้วย
บ๊ายบายแล้ว